สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
หุบเขาหมื่นมังกรเป็นสถานที่อันเลื่องชื่อของทวีปไม่เพียงแต่เป็นสุสานของตัวตนระดับราชันสวรรค์เท่านั้นแต่เมื่อหลายหมื่นปีก่อนมันยังเคยเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์อสูรระดับสี่อย่างมังกรปีกน้ำเงินตามชื่อของมันหุบเขาหมื่นมังกรเคยเป็นที่อาศัยของมังกรนับหมื่นตัวในครั้งที่ราชันสวรรค์หมื่นมังกรพบที่นี่เขาก็พึงพอใจกับฮวงจุ้ยของสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมากเขาจึงตัดสินใจสังหารมังกรปีกน้ำเงินและสร้างเป็นสุสานขึ้นมาเรื่องนี้เองที่ทำให้ชื่อของหุบเขาหมื่นมังกรโด่งดังไปทั่วทั้งทวีปหุบเขาหมื่นมังกรมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและเป็นที่พักพิงของสัตว์อสูรประเภทมังกรแต่ตอนนี้กลับไม่มีมังกรแม้แต่ตัวเดียวที่กล้าโผล่หน้าออกมานั่นก็เป็นเพราะมีจอมยุทธมากมายจากสามอาณาจักรรวมไปถึงนักล่าสมบัติที่คอยแวะเวียนมาที่นี่อย่างไม่ขาดสายเมื่อขบวนของสำนักจิตอสูรมาถึงพวกเขาก็กลายเป็นเป้าสายตาในทันทีเพราะยังไงเสียลูกศิษย์ส่วนมากของสำนักต่างก็เป็นทายาทของตระกูลใหญ่แห่งอาณาจักรเสินหูและอาณาจักรต้าเซี่ยแน่นอนว่าพวกเขาย่อมมีผู้คุ้มกันติดตามมาด้วยยังเหลืออีก2 วันก่อนที่สุสานของราชันสวรรค์จะเปิดสำนักจิตอสูรตั้งค่ายเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากสุสานพวกเขามีสมาชิกมากกว่า 1,000 คนและยังมีผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวอยู่ถึง3 คนดังนั้นคนนอกที่ต้องการที่จะสร้างที่พักชั่วคราวในบริเวณเดียวกันจึงจากไปอย่างรู้งานลูกศิษย์หญิงจำนวนมากต่างก็มีความสุขตลอดทั้งการเดินทางพวกนางต้องพบเจอกับสิ่งสกปรกและไม่อาจชำระล้างได้แต่ในตอนนี้พวกนางต่างก็ยินดีปรีดาที่ได้อาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่อาจารย์หญิงนำขบวนลูกศิษย์หญิงไปชำระล้างร่างกายที่บ่อน้ำในขณะที่ลูกศิษย์คนที่เหลือต่างก็เดินเพ่นพ่านไปมาราวกับกลุ่มแมลงวันที่นี่คือสุสานของราชันสวรรค์หรือทำไมถึงดูธรรมดายิ่งนักเจียงอี้เฉียนว่านก้วนและจ้านอู่ซวงกำลังนั่งสนทนากันเจียงอี้ค่อนข้างผิดหวังเมื่อมองไปยังกำแพงยักษ์ซึ่งอยู่ไกลออกไปสุสานราชันสวรรค์แห่งนี้ไม่ได้แผ่กลิ่นอายอันสูงส่งของราชันออกมาไม่ว่าจะดูยังไงก็เป็นแค่หินธรรมดาเท่านั้นมันมีแค่กำแพงหินขนาดใหญ่ซึ่งมีพื้นผิวมันเงาราวกับกระจกและด้านบนก็ถูกสลักว่าสุสานราชันสวรรค์จ้านอู่ทรงหัวเราะออกมาเล็กน้อยขณะกล่าวที่ ที่นี่ยังไม่ใช่สุสานของราชันสวรรค์ สุสานของจริงอยู่ด้านในเจ้าจะรู้ทันทีเมื่อเจ้าก้าวผ่านประตูนั้นเข้าไป ยังเหลืออีกตั้ง2 วันกว่าสุสานของราชันสวรรค์จะเปิด ทันใดนั้นเฉียนว่านก้วนก็ขัดจังหวะลูกพี่ ให้ข้าจัดหาสาวงามให้เจ้าเล่นสนุกเป็นการฆ่าเวลาดีหรือไม่ จ้านอู่ซวงกลอกตาไปมาด้วยความเหนื่อยใจ แต่ในทางกลับกันเจียงอี้ก็เข้าใจดีว่าเจ้าอ้วนผู้นี้กำลังคิดอะไรอยู่เขากลัวว่าเมื่อเจียงอี้เข้าไปแล้วจะถูกสังหารจนตาย แค่ตายนะไม่เท่าไหร่ แต่ตายในขณะที่ยังบริสุทธิ์อยู่มันช่างเป็นอะไรที่น่าสงสารยิ่งนัก เจ้าไปเถิดข้าจะกลับไปบ่มเพาะพลังเจียงอี้ยืนขึ้นและเดินกลับเข้าไปในกระโจม เขาตั้งใจที่จะใช้เวลา2 วันที่เหลือในการทะลวงสู่ขอบเขตชูติ่งขั้นที่7 เพราะอย่างน้อยความสามารถในการป้องกันตัวของเขาก็จะได้เพิ่มขึ้น แต่ผลลัพธ์ช่างน่าผิดหวังเจียงอี้ใช้เวลาตลอดทั้ง2 วันในการบ่มเพาะพลังแต่ก็ยังไม่สามารถทะลวงสู่ขอบเขตชูติ่งขั้นที่7ได้ ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือเมื่อออกจากการเก็บตัว เขาก็ได้รับข่าวร้ายถึง2 เรื่องข่าวแรกถูกนำมาโดยเฉียนว่านก้วน เขาสืบทราบมาว่าเจียงนี่หลิวได้ระดมพลสมาชิกของกองทัพทหารตะวันตกแต่ยังไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่และซ่อนตัวอยู่ที่ใด แต่ข่าวนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่ข่าวลวงอย่างแน่นอน ส่วนข่าวที่2จางซุนอูจี้ได้ค้นพบสัตว์อสูรระดับ2มังกรเงาซึ่งอยู่ในหุบเขาหมื่นมังกรส่วนที่น่าวิตกจริงๆก็คือจางซุนอูที่ได้กำราบมังกรเงาและเปลี่ยนให้มันกลายเป็นสัตว์วิญญาณของเขาได้สำเร็จต้องทราบก่อนว่าความเร็วของมังกรเงานั้นเปรียบเสมือนฝันร้ายของจอมยุทธทั่วทั้งยุทธภพอีกทั้งความแข็งแกร่งของมันยังเทียบเท่ากับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตจื่อฝูขั้นสูงสุดมังกรเงาข้าได้ยินมาว่าศิษย์ของสำนักจิตอสูรต่างก็มีสัตว์วิญญาณเป็นของตัวเองใช่หรือไม่ทำไมข้าถึงไม่เห็นพวกมันเลยล่ะ เจียงอี้เอ่ยถามด้วยความสงสัยศิษย์ชั้นยอดทุกคนจะได้รับการถ่ายทอดเคล็ดวิชาที่ใช้ในการฝึกสัตว์วิญญาณและสามารถใช้พวกมันในการต่อสู้ได้ แต่ในขณะที่เจียงอี้อยู่ในสำนักเขาก็พบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นสัตว์วิญญาณสักตัว เรื่องนี้ได้เป็นคำถามที่อยู่ในใจของเขามาตลอด ลูกพี่เจ้าไม่มีความรู้ทั่วไปเลยหรือยังไง เฉียนว่านก้วนกลอกตาก่อนที่จะกล่าวอธิบายไม่เพียงแต่สำนักจะมอบศาสตร์ลับให้กับศิษย์ชั้นยอด แต่พวกเขายังมอบเครื่องรางสัตว์วิญญาณให้ด้วย ภายในนั้นจะมีมิติขนาดเล็กซึ่งสามารถใช้เก็บสัตว์วิญญาณได้ คงมีเพียงแค่คนโง่เท่านั้นที่จะนำสัตว์วิญญาณของตัวเองออกมาโอ้อวดจอมยุทธส่วนใหญ่จะปกปิดมันไว้เป็นความลับเพื่อใช้เป็นไพ่ตายในการต่อสู้เป็นอย่างนี้เองสินะทันใดนั้นเจียงอี้ก็ตระหนักได้ถึงบางสิ่งดูเหมือนว่าเขาจะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นหากต้องเผชิญหน้ากับศิษย์ด้วยกันฝ่ายนั้นจะต้องมีสัตว์วิญญาณอยู่ด้วยเป็นแน่หากไม่ระวังเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำได้ ในขณะที่กำลังสนทนากันอยู่นั้นเสียงฝีเท้าของสตรีก็ดังมาจากระยะไกลเฉียนว่านก้วนตบไปที่ไหล่ของเจียงอี้และรีบกล่าวยังเหลืออีก1 วันก่อนที่สุสานจะเปิดลูกพี่ทำไมเจ้าถึงไม่ใช้เวลานี้จัดการลูกเจี๊ยบตัวนี้เสียละเจ้าจะได้ไม่เสียใจหากหุบปากเจียงอี้เตะไปที่ก้นของเจ้าอ้วนด้วยความหมั่นไส้ขณะเดียวกันจ้านอู่ซวงก็มีความเฉลียวฉลาดมากพอจึงได้จากไปอย่างเงียบๆเมื่อเจียงอี้หันไปมองหญิงสาวที่กำลังเดินเข้ามาใกล้นั้นเขาก็ถอนหายใจออกมาเมื่อตระหนักได้ว่านางคือจีทิงยี่นางมาทำอะไร นับตั้งแต่ที่นางฝักใฝ่ในตัวของเจียงนี่หลิวหรือจางซุนอูจี้นางก็ควรจะรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้อีกต่อไปเจียงอี้ขณะที่เอ่ยชื่อเจียงอี้ออกมาดวงตาของนางก็ดูเคร่งเครียดยิ่งขึ้นนางกัดริมฝีปากและกล่าวเจ้าจะเข้าไปในนั้นจริงๆหรือเจ้ารู้ใช่ไหมว่าเจ้าอาจจะตายได้เจียงอี้ไม่ตอบและทำเพียงแค่มองไปที่นางอย่างเฉยเมยพ่อข้ารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่สามารถพูดให้เจ้าเปลี่ยนใจได้จีทิงยี่ถอนหายใจ นางโน้มตัวมาข้างหน้าและใช้แขนของนางโอบกอดร่างของเจียงอี้ไว้เจ้าร่างของเจียงอี้แข็งค้างโดยสัญชาตญาณเมื่อได้กลิ่นของอิสตรีใกล้ขนาดนี้แน่นอนว่าเขาต้องการที่จะเอี้ยวตัวหลบแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อได้ยินคำกระซิบของจีทิงยี่อย่าขยับมีคนคอยสอดแนมพวกเราอยู่จีทิงยี่ไม่ได้โอบกอดเจียงอี้จริงๆปากเล็กๆของนางยื่นไปที่ใบหูของเขาและกระซิบด้วยเสียงอันแผ่วเบาเมื่อเจ้าเข้าไปในสุสานของราชันสวรรค์แล้วสิ่งแรกที่เจ้าจำเป็นต้องทำก็คือการหลบซ่อนตัวเจียงนี่หลิวได้นำคนของกองทัพทหารตะวันตกมาหลายร้อยคนหากเจ้าถูกพวกมันล้อมกรอบคงเป็นเรื่องยากที่จะเอาตัวรอดได้เมื่อจีทิงยี่กล่าวจบนางก็ตบไปที่แผ่นหลังของเจียงอี้เบาๆก่อนที่จะเอ่ยขึ้นมาอีกครั้งหากเจ้าตายในวันนี้ของปีหน้าข้าจะเผาเงินเผาทองไปให้เจ้าใช้ในปรโลกขอบคุณในขณะที่จีทิงยี่เดินจากไปแล้วทางด้านของเจียงอี้ก็ยังคงยืนตัวแข็งอยู่เนื่องจากถูกมนต์สะกดจากกลิ่นหอมของร่างกายของนางตรึงเอาไว้ภายในใจของเขาเกิดความรู้สึกซับซ้อนเมื่อมองไปยังแผ่นหลังของนางแต่ทันใดนั้นเสียงแตรก็ดังขึ้นและดึงเขาออกจากภวังค์เจียงอี้ส่ายหัวไปมาและสลัดความคิดฟุ้งซ่านทิ้งไป เขามองไปยังพื้นที่โล่งและเห็นว่าสำนักได้เรียกรวมตัวลูกศิษย์เพื่อเตรียมตัวสำหรับสุสานที่กำลังจะเปิดออก ลูกพี่เจ้าต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ เฉียนว่านก้วนกล่าวเจียงอี้ยิ้มและเอ่ยตอบว่านก้วนข้าจะไม่ยอมตายอย่างแน่นอนและข้าขอสัญญาว่าหากข้าประสบความสำเร็จในอนาคตใครก็ตามที่กล้าแตะต้องเจ้าข้าจะทำให้ตระกูลของมันพังพินาศ เจียงอี้หันมามองเฉียนว่านก้วนอีกครั้งก่อนที่จะเดินไปรวมตัวกับศิษย์ของสำนักเฉียนว่านก้วนยืนมองเจียงอี้เดินจากไป เมื่ออีกฝ่ายเดินไปไกลแล้วเขาก็พึมพำกับตัวเองด้วยสีหน้าอันเคร่งขรึม เจียงอี้เหตุผลที่ตระกูลเฉียนของข้าสามารถเป็น1ใน7ของตระกูลใหญ่ได้และไม่ถูกกวาดล้างแม้ว่าจะอยู่มานานนับหมื่นปีมันไม่ใช่เพราะความมั่งคั่งของพวกเราเท่านั้นแต่พวกเราได้ครอบครองศาสตร์ลับแห่งการตัดสิน ศาสตร์ลับแห่งการตัดสินของตระกูลข้าอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับสูงนักแต่ข้าก็มั่นใจว่าข้าไม่ได้กำลังทำผิดพลาดอีกอย่างศึกสุดท้ายของเจ้านั้นจะต้องไม่ใช่ในสถานที่เล็กๆอย่างสุสานของราชันสวรรค์อย่างแน่นอน
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ